สิ้นสุดการลอยคอ สิ้นสุดการรอคอยกับปลาตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือปลากดเหลืองครับ กดเหลืองก็จะเป็นปลาแม่น้ำอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับนำมาเลี้ยงเป็นปลาเศรษฐกิจแล้วนะครับ ช่วงนี้เลี้ยงบ่อดินได้นะครับ กระชังบกได้บ่อพลาสติกได้นะครับ แต่กระชังบกบ่อพลาสติกบ่อปูนต้องมีออกซิเจนและน้ำเปลี่ยนถ่ายนะครับ เหมาะเลี้ยงที่สุดคือบ่อดินหรือกระชังกระชังในแม่น้ำนะครับ กดเหลืองสวยๆกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ กินอาหารสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปนะครับ เปิดไฟล่อแมลงได้กินปลวกกินหนอนได้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ตระกูลปลากินเนื้อนะครับ เป็นปลาหนังเนื้อดีเลยนะครับสำหรับปลากดเหลืองนะครับ นี่ครับกดเหลืองสวยๆกันแบบนี้นะครับ วันนี้กดเหลืองนิลแปลงเพศนิลธรรมดาออกลูกปลาทับทิมออกลูกนะครับ มีพร้อมแล้วก็ปลาบึกแท้นะครับผมชะโอนจะมีช่วงสงกรานต์นะครับ ปลาดุกบิ๊กวีวันจันทร์อังคารนะครับ จะมีนะครับ นี่ครับ วันนี้พามาดูปลากดเหลืองกันก่อนครับกดเหลืองสวยๆนะครับ สวยงามแข็งแรงมากครับปลากดเหลือง ตัวใหญ่ๆนะครับ เลี้ยงแยกจะดีมากนะครับ ถ้าเราเลี้ยงรวมก็สามารถเลี้ยงรวมได้นะครับ แต่ต้องให้อาหารสม่ำเสมอนะครับ สำหรับการเลี้ยงปลากดเหลืองเปอร์เซ็นต์รอดจะเยอะมากนะครับ เยอะๆสวยๆกันแบบนี้ กดเหลืองสวยๆครับ บอยพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ บอยพันปลาครับ กดเหลือง สวยๆนะครับ สวยงามแข็งแรง ฝั่งนี้จะเป็นปลาทับทิมนะครับ ทับทิมนี่ฮะทับทิมแบบออกลูกนะครับ นี่ครับปลาทับทิมสามารถออกลูกได้เองตามธรรมชาตินะครับสำหรับปลาทับทิมครับ ทับทิมออกลูกนิลออกลูกมีนิลแปลงเพศมีปลาบึกมีนะครับ ปลาหมอใบโพมีครับ นี่ครับ ทับทิมสวยๆ ท่านใดที่จะเดินทางมาเข้าแมปทีมบอยพันปลา ก็นำทางมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ครับ บอยพันปลาขอบคุณครับ